อันนี้เฮียก็จะมานำเสนอ เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์นะฮะ ปีหกหนึ่งพร้อมตู้สแตนเลสนะ ยาวหกเมตรห้าสิบนะ ตู้รุดโอลานนะฮะ สภาพสวยๆนะรถ เลี่ยมๆนะฮะ ยางเดี๋ยวให้ยางใหม่สิบเส้นนะฮะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน นะรถสวยๆ สภาพใหม่ๆน็อต ขาวๆนะ ดูภายในตู้สวยๆ ตู้เลี่ยมปิดเลยฮะพื้นเพินใหม่เอี่ยม สภาพสวยนะฮะ อ่ะปิดดิ ตู้สวยๆครับ ปิดปิดเลยปิดเลย ตู้ยาวหกเมตรห้าสิบนะฮะตู้ลูกนี้ประตูบานเดียว สวยๆ ภาพสวยๆนะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถ รถสวยๆนะเฮียนำเสนอนะ ใหม่เลี่ยมๆนะ สภาพพร้อมใช้งานนะอันนี้วิ่งไปสองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นโลนะรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานนะ เฮียก็ จัดสรร ให้ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยได้นะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้านะ เฮียก็ยินดีครับรถสภาพสวยๆนำมาเสนอลูกค้า เอ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ ปีหกหนึ่งนะรถสวยๆ นะ ฝากไว้ครับผม